ในส่วนของปัญหาของ ล้อนะครับซึ่งล้อตัวเนี้ย ลูกค้าแจ้งมาว่าได้ผ่านการถ่วงล้อแล้วแต่ยังมีอาการสั่นอยู่ โดยเดี๋ยวเราจะมาสาธิตโดยใช้ตัวเครื่องตัว Road Force RFE ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะเล่นลองขึ้นถ่วงดู วิธีการ
เราลบทำแบบมาก่อน เล่นอยู่เท่าไหร่ เนี่ยตัวนี้อยู่นะไอ้เนี้ยไม่ถูก
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการถ่วงธรรมดาดูก่อนนี่นะครับโดยที่ไม่ใช้ลูกกลิ้ง นะครับดูว่า มันลงศูนย์ไหมนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรประกอบเสร็จปิดฝาเลย
ไม่ลืมนะ
นี่นะครับ ตัวเลขที่ขึ้นก็เป็นแบบนี้ โอเคทั้ง ด้านนอกและด้านในมันก็ซึ่งมันซึ่งมันไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราลองดูดิว่าตัวเลขจริงๆมันสักเท่าไหร่ สิบห้ากรัม สิบห้ากรัมซึ่งในความเป็นจริงแล้วในส่วนของไอ้ตัวรถ กระบะเนี่ยมันน่าจะไม่ไม่สั่นขนาดนั้นแต่เดี๋ยวเราลองใช้โปรแกรม Road Force ดูว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองใช้ตัวนี้ซึ่งจะมาดูในส่วนของสปริงตัวนี้นะครับ เราจะเซตไว้ที่เก้าสิบนี่แหละเดี๋ยวลองดู
จะจะดู
ไม่ต้องว่าตรงนี้
ว่า ภาพ เผลอๆตรงเนี้ย ไม่ได้ดูว่าที่ดูตีตีหนึ่งสามสิบที่นั่นเราฝ่ายสอง ฝ่ายสองสามสิบเป็นเลขการตรงเลย ไม่ใช่แต่เวลา มันมันเลยมาหลาย เลขการตรงแต่ได้ คุณตา เจ็ดโมง เรา
โอเค และสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าล้อตัวนี้เห็นค่าสปริงนี่ไหมครับค่าสปริงของตัวล้ออ่ามันบอกว่ามันเกินค่าพิกัดที่กำหนดไว้ตรงนี้ก็คือจริงๆมันยอมให้แค่เก้าสิบในส่วนของตัว limit ของตัว passenger car นะครับห้ามเกินเก้าสิบแต่มันวัดมาได้ตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าในส่วนตรงเนี้ยต่อให้เราถ่วงลงศูนย์ ค่าความสั่นมันก็ยังคงอยู่เดี๋ยวเราจะทำการ match ลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ วิธีการก็คือเราจะ mark ตรงนี้ อ่านี่ในส่วนของยาง ทางด้านนอกด้านใน แล้วก็ส่วนของล้อแม็ก เดินไปไหน mark ไว้ โอเค
แล้วมันก็เขียนมาเยอะแยะเนี่ย ว่า ความเร็ว ด้วยนะความเร็วความเร็วมันมีของ ก็นั่นเลย มันงงตรงนี้อะไร มันงงเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ววันนั้นแปลกนะวันนั้นผมก็แดดมันจ้าไม่รู้นะตอนที่เราลองแรกๆคือลองสองครั้งลองไม่สองครั้งอ่ะมันไม่เข้าเลย ผมยืนอยู่ผมก็เลยให้ลองอีกทีมันวิ่งเข้ามาได้ตอนครั้งที่สอง ไอ้ครั้งที่สองก็เป็นไปได้นะว่ามัน future มันคลิกแล้วไปมันเห็นเนี่ยมันใช้เวลามันต่อหนึ่ง ไอ้ไอ้ตัวที่มันลิงก์ได้ใช่มันค่าไปต่าง มัน มันแค่ก็ปัจจัยเรา คือมันอาจจะขอคุยไม่เกินชั่วโมงก็คือพอมันติดต่อได้แล้ววันไหนว่างเดี๋ยวเราเองเรื่องผม เฮ้ยมึงมาลองเรื่องใหม่ ว่ามันประมาณบอกใช้เวลาชั่วโมง ก็อุณหภูมิคือเราตอนนี้ถ้าเราเชื่อว่า network เราได้นะ ความเร็วเราได้นะ ไม่ต้องทำอะไร เรามันคือเราไม่ทำอะไร ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ต้องหาอะไร เพราะถ้าเรา
เดี๋ยวเราจะเริ่มหมุนตรงนี้นะ
เดี๋ยวเราเข้าตัว ขอตัวนี้หน่อยว่ามันแต่อย่างนี้มันเรียกดูได้เนี่ยไม่ต้องมาถามเราแล้ว
นี่นี่เราจะหมุนมานี่
ไม่ต้องถามเราแล้วได้
โอเค นะ
ก็ออก ว่า เล่นมันออก ตัวนี้แยก แล้วก็แล้วก็แล้วก็สามารถ ดูว่ามันรู้แต่ที่แน่ เราลบ
อันนี้ทำการแมทมาดูฝั่งนี้
แต่ว่า มี
แมทเรียบร้อยแล้วนะ
โครงสร้าง
สองจุดมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเรียบร้อยแล้ว
อะไรที่ทำให้มัน เวลา
นี่
ทั้งหมด
จัดเลย
แล้วเราสามารถ ที่เป็นวันแล้วก็ลดลงแค่ ที่ตรงรู้ไหน
พี่เครื่องได้เจาะยึดป่ะ ทั้งหมดไม่ได้เจาะยึดเลยเหรอ
ตัวนี้น่าจะเป็นที่ได้
โอเค ดีเยี่ยม